อ้าว
พร้อมหรือยัง
เสียเกลือว่ะแป๊บนึงอย่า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 ทำไมโยนอย่างนั้นอ่ะไปแน่
ก็โยนไปแล้วมันไม่ไปนะ
แป๊บนึงขอเซ็ตกล้องอ่ะ เผื่อใช้ ปิดไฟฉายให้มันดังอะไรขนาดนี้ ไป เอากล้องถ่ายรูปไปอีกอันนึง โอเคเฮ้ย โอ้โห <laughs>
บ้านหลังนี้ใหญ่
ใช่ บ้านหลังนี้ ที่วิ่งกันสนุกสนานน่ะ เอาเปิดไฟกันก่อนไหม บ้านหลังนี้มีโรงรถหรือเปล่าวะทำไมประตูนี้เปิดอะจ๊ะ อย่าส่งเสียงส่งเดชได้ไหมเนี่ย
แล้วเสียงมันเหมือนด้วยนะ
เออ ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเตะอ้ำออกดิสก่อน
อุ้ย
อย่า อย่าส่งเสียงอีกคนนึง
อุ้ย
อุ้ยอายเนี่ยอย่า
ไม่ใช่อุ้ยไอ้มันมี อี เอ็ม เอฟ ดังเพื่อน
ตรงนั้นเหรอ
อยู่ตรงทางเดินอ่ะหรือแต่เราเปิดประตูใต้ดินแล้วมันก็ดังแต่ว่ามันน่าจะอยู่ตรงทางเดิน
แพนดี้แล้วไอเนี่ยไฟน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินว่ะ แพนดี้อยู่ไหนอะ
เราเดินมาอยู่อยู่ใต้ดิน
อ้าวเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้จิตใจเรากล้าแกร่งไม่ใช่
แล้ว อี เอ็ม เอฟ ดังตรงไหนอะ
ดู ตรงทางเดินอ่ะ
ทางเดินข้างบนเหรอ
ใช่ก่อนก่อนที่จะลงมาตรงนั้น
ช่วยเปิดไฟสิ
เปิดละ เปิดละเปิดละ เปิดไฟไว้เลยนะ เฮ้ยเพื่อนไฟข้างล่างมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ มืดไปหมดเลย ทีนิตี้เราเหลือกันไหมเนี่ย ไม่เจอกระดูกเลยนะ
เปิดแล้วนะ
แพนดี้เจอกระดูกบ้างไหมเนี่ย
เราว่าน่าจะเป็นตรงทางเดินนะ แต่เซตแล้วเพราะว่ามันดัง
เราเจอช้ากันแบบนี้
ตรง
เตรียมเลย ไฟชั้นบนไหม ตรงไหนที่ดังอะจ๊ะ
อ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดังตรงนี้
ตรงไหน ดังตรงนี้เหรอ แล้วทำไมไฟตรงนี้มืดล่ะ
อืมตรงเนี้ย อ้าว
หืม ปิดไฟตรงนั้นด้วยเหรอ
ไม่ได้ปิดนะ
ไม่ หมายถึงได้เปิดไหม อ่า มืดอีกทีหนึ่ง ความมืดกลับมาอีกแล้วครับ
เอาไงอ่ะใบเตยขึ้นไปหาเดี๋ยวเราลงไปเปิดไฟให้
ไม่เอา อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว แต่ว่าอุณหภูมิยังไม่ต่ำเลยอะแถวเนี้ย เฮ้ย ห้องนี้แหละ เดี๋ยว หรือห้องลงรถวะ
ห้องไหน
ขออีกที ห้องโรงรถจ้า อุณหภูมิต่ำจ้า ต่ำเลย โรงรถเนี่ย
เปิดไฟได้แล้วนะเราเปิดแล้ว
โรงรถเนี่ยต่ำ
ที่มันมืดเลยอะ
มันมีตรงที่เรายังไม่ได้เปิดไฟ ผีน่าจะอยู่โรงรถค่ะ freezing ด้วยค่ะ freezing แล้วหนึ่ง
Freezing ด้วยเนี่ย
จ้า ไปแล้วจ้า
ไปเอา ลงรถเลยใช่ไหมตรงไหนอะ
ลงรถเลยทั้งห้องนั่นแหละจ้า
โอเค
ไปเอาของก่อนค่ะ อ้ำออกไปแล้วเหรอ อ้ำโดนเราเนรเทศไปแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ อ้ำน้อยใจอีกแล้วเหรอ
อืม อันนี้
<laughs>
ไม่ใช่ <laughs> อามคงไม่น้อยใจหรอก
อย่างนั้นแหละ
อะไรก็ไม่รู้หมายถึงเพื่อนเราเลยอาจจะแบบเบ็ดมา
กลัวเราเสียสละ <laughs>
สันนิษฐานไว้ก่อนเลย
เอาน่า เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันที่ดี เรามานินทากันอย่างนี้
ไม่ผมเป็นผู้หญิงขี้นินทาครับ
ใช่ ผมก็เป็นผู้หญิงขี้นินทาครับ
แบบ
กล้องต้องใช้สองตัวครับ
เพราะว่าเราก็อารมณ์ไม่ดีเช่นเดียวกัน
เวลาถ้ามันมานะ วางเกลือให้รอบ วางแบบ
ต้องเอาเทียนมาให้มันเป่าด้วยนะ
ปิด อุ้ยอุ้ย เชี่ยแพนดี้เปิดประตูปะเนี่ย ใคร
เปล่า
ขนลุกเลย อยู่ๆก็ขนลุก เปิดมาแต่ไกลเลย
อาคุณามาทาทา แล้วหนึ่งสองสามอาคุณามาทาทา
เราไม่เจอกระดูกอ่ะ เราไม่ เราไม่ได้ขึ้นชั้นสองนี่หว่า
one two three four five six หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ตรงนี้แน่เหรอ one two three four five six seven Who are you?
อืม โอ้ ห้องไป ห้องมันกว้างอ่ะ เดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องอีกตัวหนึ่ง
Give me a sign.
<laughs>
Give me a sign. Give me
ทำไมเราเห็นเงาเหมือน
a sign.
เมื่อกี้กราฟขึ้น ผีเหยียบบ้างยังอ่ะ
Please give. เหยียบบ้างยังอ่ะ
ผียังไม่เหยียบเลยอ่ะ
อุ้ย I see freezing here อ๋อเขาบอกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ freezing ก็มีนะ เพราะว่ามันเป็นตัวผีเอง
เพราะว่า ไอ้สองตัวล่างอะนะ เราก็เอาไว้ก่อนละกัน ค่อยหาอ๋อ อ่ะอ่ะติดตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยมันเหยียบแล้ว
โอเค มันจะเดินทั่วห้องไหมเนี่ยผมไปติดตั้งดอทแค่ตรงนู้นเอง
อ๋อมันหลอกคนที่อยู่คนเดียวนะ
แคนดี้
มันยังไม่หลอกเอาจริง มันโยนแล้วกันเอาคันโด ให้มันเลยดีไหม
เราใช้อะไรปะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู quest ก่อนดิ
ต้องต้องอุ้ยมันเหยียบมันเหยียบต่อหน้าเราเลย
โอ้เหยียบโอ้แล้วหน้า ดอทที่เราไปวางมันจะเห็นไหมเนี่ย
Give me a sign you know give me a sign
เมื่อกี้ขึ้นระดับนิดหน่อยตอนนี้ศูนย์และไม่ล่าแล้ว อี เอ็ม เอฟ ต้องดัง Candle ต้องใช้
มันยืนอยู่ตรงแพนดี้ว่ะ
ห้องมันสว่างไปดู ghost orb ไม่ได้นะ
โอเค
โอ้มืดไปเลยเพื่อน มืดแบบ
มืดไปเหรอ
มืดแบบมืดจริง เดี๋ยวผมเอา candle ไปก่อนอะ ค่าสมองเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคยังมีสติสตังกันอยู่
Give me a sign Give me a sign
โหโหเกลียด
Look
เสียงหายใจตัวเอง
เสียงหายใจตัวเอง
เฮ้ยมันพูดมัน พูด
Oh shit shit อาคุนามาทาทา
มันพูดแพนดี้ไม่ต้องคุยกับมันแล้ว
โยนเลย แล้วทำไมแพนดี้ไม่ปิดก่อน เฮ้ย ปิดให้หน่อยดิ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด แพนดี้ โยนทิ้ง
แพนดี้หาตีนมัน
เฮ้ยมันเหยียบตรงนี้พอดีเลยเออแสดงว่ามันเข็ม
อ้าวมันออกมันออกมาด้วยเหรอ
วัดอุณหภูมิ
แคมป์คือเลยวะ
โอ้ยฟีดจริงลบเก้าเลยเพื่อน ฟีดจริงไม่อิง
มันมี music ไม่ใช่ music box อะไรวะ spirit box
motion sensor spirit box
นี่มันเดินไปทั่วเลยปะวะ
มันอาจจะไม่ทั่วมากเมื่อกี้ spirit box อ่ะโอเค
เฮ้ยเราปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวเราไป
แพนดี้เราออกมาข้างนอก เราลืมบอก เดี๋ยวเรามาเอา motion sensor หน่อยว่ามันจะตึ๊ดแต๊ดตึ๊ดรัดตึ๊ดตุ๊ดไหม
เพื่อนเราลืมบอกว่าเราต้องเอา
หืม
อี เอ็ม เอฟ ด้วยนะ
ใช่แล้ว อี เอ็ม เอฟ เจ้าอยู่ไหน
อยู่ในห้องนะลืม
ไปไปใช้ อี เอ็ม เอฟ ก่อนปะ เราอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ไม่ได้ดูชื่อด้วยผีชื่ออะไร
อยู่แล้วลืมแต่มันช่างมันเถอะมันตอบแล้วนี่
ไม่เลย ไม่มีความพร้อมใดๆทั้งนั้น สวัสดีค่ะเข้ามาค่ะ
ใครเข้ามาคะ
โอเคค่ะโอ้รู้เรื่องมากเลยค่ะ
มาโกะเอง
โอเคค่ะ น้องเฮ้ยไฟดับแล้ว
ทำอะไรกัน
ไหน
เล่นเกมผี
<chuckles> มันมีมีตอนผีหลอกแล้วตายด้วยเหรอ
อ่ะมีหมด มีหมดแหละ มีตายด้วย ชีวิตไม่ค่อยดี แพนดี้ แพนดี้
ว่า มันจะหลอกคนอยู่คนเดียวอะ
หรอเราทิ้งไว้อยู่คนเดียวไหม อยากอยู่คนเดียวไหมล่ะ
เออไปดูกราฟให้หน่อยอื้อหือขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้เลย ผมยินดี
แต่ผมซื้อของเยอะมากนะรอบนี้
<laughs> แต่ผมก็ซื้อเยอะเหมือนกัน ก็จริงๆก็ไม่น่าตายแหละ ไม่ควรตายกันทั้งคู่เลยพูดจะว่างั้นก็ได้นะ แพนดี้ปิดไฟในโรงรถให้หน่อยดิ
เออกูดูสนิท
เผื่อมี ghost orb เรา
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอเค เรากำลังจะถึงรถในรถรถละ โอ้ย ผีไม่ล่าเลย เพราะเราอยู่สองคนปะเนี่ย อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ดัง
ไปแล้วนะเข้ามาทักทายเฉย
โอเค
รับบุยค่ะ
ครับผม โทมัสลุก เย่เย่ โห ไม่สว่างเลยอะ ดูตรงแถวแถวดอทด้วยนะ มีผีวิ่งเล่นไหมอะไรไหม ผีไม่ผ่านตรงที่เรา ถือเข้ามาว่ะ ผีมันมันไม่เดินลึกเข้ามาในโรงรถเลยอะ ไม่มีเสียง motion sensor เลย หรือว่าเราต้อง
เฮ้ยเราว่าด้วยความสัตย์จริงนะปอตอ เราว่าควรย้ายย้ายมาตรงเนี้ยตรงห้องเปียโน
เออ แพนดี้ย้ายไหมล่ะหยิบเลย ไม่นะ
ไม่เอา
เอาแค่ใกล้ๆประตูอะแล้วว่า เอ้ย มี ghost orb ร่วงมาหนึ่งเม็ด ทำไมร่วงน้อยจังเลยอะ ghost orb สองเม็ดอะ มี ghost orb นะ ถ้าผีไม่หลอกอะ มี ghost orb ค่ะ ghost orb หรือขี้แมงวันเนี่ย หรืออะไรเนี่ย หรือฝุ่น มันเหมือน ghost orb อยู่อะ กราฟผี
นี่มันหลอกเหรอ
หลอกไปแล้วอะลืมลืมบอก เนี่ยเพนนี่มาดูดิ
อ่ะ ไอ้ที่ยังไม่ได้อีเมลเลยเหรอเนี่ย
เออ ไม่ได้ อี เอ็ม เอฟด้วย
เป็นหยาบอีกแล้ว
เพนนี่ดูดิ ใช่ ghost orb ไหม
ก็ถ้าเป็นผีไอตัวสุดท้ายอ่ะมันก็จะบอกว่าไอตัว Ghost Orb อะมันจะแบบ around ผีตัวนั้นอ่ะ
งั้นเพนนี่ก็ต้องไป ทำ อี เอ็ม เอฟ ให้ดัง เฮ้ย มันเดินผ่านอยู่
จะดังหัว
โอเค แสดงว่ามันก็เดินทั่วห้องรถนั่นแหละ อุ้ย เดินหลายทีด้วย น่ารัก แพนดี้เข้าไปย่างเราจะดูกราฟให้
เข้ามาแล้ว
เออ กราฟขึ้นไหม ขึ้นนิดนึง นิดนึงปะวะ เออ ขึ้นหนึ่ง ขึ้นนิดนึง ถ้าโก
เราได้อะไรบ้างอ่ะ
ถ้า ghost orb ก็เป็นออนโยอ่ะ
อยู่ได้ยังได้ยังได้ได้เยอะยัง
เฮ้ยได้แล้ว อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ ได้แล้ว ออกมาเลย
สามสาม
สูง โอ้ ไม่สูง ไม่สูง ออกมาเลย
โอ้ยยิ่งออกมาแล้ว
ออกมาเลย ออกมาเลย โอ้ย ไม่ค่อยเร้าใจนะตัวเนี้ย ถ้าเราตอบถูกอ่ะ ไม่เร้าใจเลยอ่ะ
ได้อะไรบ้างนะ
ได้ freezing Spirit Box แล้วก็ ghost orb
ถ้าไม่มี Ghost Orb อะก็จะเป็นอ๋อมีนี่ไงมี The Mimic อยู่ในตัวเลือกด้วย The Mimic นี่ไงที่บอกว่า
ถ้า
Ghost Orb มันจะแบบว่าขึ้นข้างๆเอ่อ Mimic
อืม แต่ว่าเราครบสามแล้วไง แล้วเราเล่นระดับนี้เราคงไม่เจอตัวแรบ่อยๆหรอก
ไม่ในกรณีที่ถ้ามันไม่ใช่ Ghost Orb ไง
อ๋อ ที่ ghost Orb แบบตั้งกล้องสองฝั่งมันก็ดูเป็น ghost Orb ทั้งสองฝั่งอะ
โอเคงั้นต่อไปเถอะไป
ต่อไปก่อนละกัน
ยังไงยังไงเราก็ทำ quest ได้ทุกอย่างแหละไม่อยากเสียปิดเลยนะอุ้ยอุ๊ยกดลงอ่ะ
<laughs> ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย
ออนโย ออนโยเป็นผียังไงจำไม่เคยจะได้
โอ้เดี๋ยวมานะ
อ๋อ รู้แล้วมันล่าออกล่าในที่มืดไง แล้วห้องอื่นเราอ่ะไปปิดไฟ เอ้ยแล้วเราห้องเป็นโนให้เรายืนเมื่อกี้มันแบบเปิดไฟอยู่ไง พอเราเดินลึกเข้าไปในโรงรถแบบ อี เอ็ม เอฟ ก็ดัง
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
ใช่ป่ะออนโย สุดจริงกระดิ่งแมวกระเด้วกระเด้วกระเด้ว